สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกทุกท่านเข้านอนคืนนี้คิดดีทำดีพูดดีขอให้ทุกทุกท่านมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านนะครับค่ำนี้ผมจะพาทุกทุกท่านมาชมพระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อว่านดอกอัญชันนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองปีหนึ่งห้าเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่สายแร่ทองคำนี่ขึ้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ พิมพ์ทรงนี่ขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับใบหูทั้งสองข้างสังคติก็เช่นเดียวกันนะครับจะขึ้นเป็นแผ่นกระดานเลยนะครับวงแขนนี่ก็จะอ่อนช้อยสวยงามลักษณะคล้ายๆกับนักกล้ามกล้ามปูนะครับพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนี่ขึ้นเด่นเป็นสันคมเช่นเดียวกัน องค์นี้สภาพเดิมๆไม่ได้ใช้นะครับ ด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับสายแร่ทองคำขึ้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นยันห้านะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับเลขยันอักขระนี่ขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับตัวหนังสือก็เช่นเดียวกันนะครับ จะสังเกตเห็นสายแร่ทองคำนี่ขึ้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับเนื้อหานี่ก็จะเนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นนะครับด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นสายแร่ทองคำนะครับขึ้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้าง ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับพระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ใหญ่เนื้อว่านดอกอัญชันหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปีหนึ่งห้า เราจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระนะครับ จะยู่ยับย่นเนื้อหาก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับจะสังเกตเห็นสายแร่ทองคำนะครับขึ้นกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับพิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนนะครับใบหูทั้งสองข้างนี่ขึ้นเด่นเป็นสันคม สังคตินี่จะเป็นแผ่นกระดานเลยนะครับ ส่วนวงแขนนี่ก็จะอ่อนช้อย ลักษณะจะคล้ายๆกับนักกล้ามกล้ามปูนะครับ พระโมคคัลลาพระสารีบุตรนี่ขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับจะเห็นมวลสารลอยตัวกระจายกระจาย ทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ เพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ เกตเห็นนะครับสายแร่ทองคำด้านข้างนี่ขึ้นกระจายกระจายทั่วเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ จะเป็นยันห้านะครับเลขยัน อักขระนี่จะขึ้นเด่นเป็นสันคมตัวหนังสือก็เช่นเดียวกันนะครับ สายแร่ทองคำนี่ขึ้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับมวลสารนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเช่นเดียวกันเนื้อหาก็จะเนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ สังเกตเห็นนะครับสายแร่ทองคำด้านข้างนี่ขึ้นกระจายกระจายทั่วเลยนะครับเพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทางช่องทาง YouTube นะครับซึ่งสอบถามราคาเข้ามานะครับ อยากให้ท่านโทรหาผมโดยตรงนะครับเราขายราคากลางแบ่งปันนะครับไม่ใช่ราคาดาวอังคารนะครับ สังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิว จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับต้องขอขอบคุณผู้เยี่ยมชมตลอดเพื่อนใน Facebook นะครับหลายๆท่านส่งกำลังใจมาให้นะครับ เห็นนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆพระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ใหญ่เนื้อว่านดอกอัญชัน หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปีหนึ่งห้า สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านครับ